สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ Selamat datang Welcome to สตูล สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวชาวบ้านทาง ไอ พี เอ็ม ที วี สตูล Channel ค่ะวันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee นะคะรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะทางช่องสตูล Channel ขอบเครื่องเรื่องคนสตูลนะคะทางจานซ่อม ไอ พี เอ็ม ช่องสองสองเก้าชั้นเดิมค่ะในรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะและสำหรับท่านผู้ชมที่ว่าติดตามรายการของเราเป็นประจำนะคะก็อย่าลืมค่ะฝากบอกต่อด้วยนะคะว่าท่านที่ว่าต้องการจะติดตามข่าวสารบ้านเราค่ะในจังหวัดสตูลล้วนๆเลยนะคะก็สามารถที่จะเปิดได้นะคะทางช่องสตูล Channel สองสองเก้านะคะก็จะได้ไม่พลาดในการที่ว่าจะติดตามข่าวสารค่ะจะเป็นข่าวเหตุการณ์ต่างๆก็ดีที่ว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้นั้นนะคะไปถึงไหนกันแล้วความเคลื่อนไหวยังเป็นผันพลือมั่งนะคะก็ติดตามได้เลยค่ะในรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ออกอากาศกันทุกวันเลยทีเดียวนะคะไม่มีวันหยุดค่ะถึงแม้ว่าท่านจะหยุดนอนอยู่กับบ้านหรือว่าทำงานเรานั้นก็ต้องเดินหน้าต่อไปในเรื่องของการที่ว่าจะนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องทีนี้นะคะทั้งหมดค่ะสี่ช่วงด้วยกันนะคะทุกๆวันเลยค่ะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะแล้วก็ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงค่ะถึงบ่ายสามโมงนะคะถ้าเกิดว่าใครถือว่าแหลกกลางวันไม่ทันเนาะบางทีที่ทำงานอาจจะไม่สะดวกค่ะกลับมาบ้านนะคะก็เปิดอีกครั้งหนึงในช่วงเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มหรือว่าตีแปดถึงตีเก้านั่นนะคะ และสำหรับใครที่ว่านอนดึกสักนิดนึงนะคะตาค้างนอนไม่หลับทำเพลอดีนะคะก็สามารถที่จะเปิดชมได้ช่วงนึงค่ะในช่วงดึกดึกตีสองถึงตีสามเรียกได้ว่าทั้งเซ่ช่วงเลยทีเดียวค่ะครบเครื่องเรื่องคนสตูลทางช่องสตูล Channel นะคะสำหรับในช่วงเวลานี้ค่ะดิฉันก็หยิบข่าวมานำเสนอกันเซ่เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกนี้ก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหว ล่าสุดค่ะสำหรับคนเทวานะคะให้ไปเทอำเภอละงูนนะคะเพราะว่าได้ถูกคลื่นสัตว์ออกนอกทะเลไปนะคะก็ติดตามกันอยู่หลายวันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนั้นพบศพแล้วนะคะสำหรับนายรอซาคุณเศษค่ะก็อยู่หมู่เตซองนะคะตำบลเทวายุเทละงูนะคะอำเภอเมืองอ่ะอำเภอละงูสตูลของเรานี่เองค่ะได้พบศพแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเล่ในเรื่องของเนื้อข่าวรายละเอียดต่างๆติดตามได้เลยนะคะแล้วก็เรื่องต่อไปค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำเกษตรนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ว่าแปลกที่ว่าปลูกพริกโดยการใช้เปลือกไข่ค่ะมาทำเป็นปุ๋ยนะคะเขาบอกว่าได้ผลดีจริงๆแต่ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามได้ค่ะในเนื้อข่าวเช่นกันนะคะแล้วก็เรื่องต่อไปค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของขนมนะคะแค่ถึงรายากันแล้วนะคะพี่น้องมุสลิมนะคะก็ได้ทำขนมรายาเป็นการต้อนรับเพื่อเทจานะคะต้อนรับพี่น้องเพื่อนฝูงถือว่ามาบ้านค่ะขนมหลากหลายถือว่ามีการใช้ในการต้อนรับนี่หนึ่งขนมค่ะนั่นคือบุงงาบูดะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเทกลุ่มสตรีเทเกตรีนะคะว่าเขามีการรวมกลุ่มกันทำขนมบุงงาบูดะค่ะแล้วเราจะไปแล่ในเรื่องของยอดเทว่าสั่งนะคะว่าเพิ่มหรือว่าลดลงแบบเพิ่มมังค่ะในช่วงระยะนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทศกาลถือศีลกินผักหรือว่ากินเจนะคะเทโซนบ้านเราค่ะนะคะเทซานจาโป้เจ๊เก้งหรือว่าเทลงอ้ำนะคะก็จะมีพิธีกรรมต่างๆค่ะนะคะ เรานี่ก็ได้นำภาพนะคะมา นำเสนอกันตรงนี้เช่นกันนะคะ นั่นคือในเรื่องของการปีนบันไดมีดนั่นเองค่ะแล้วก็พิธีการต่างๆนะคะสามารถที่จะติดตามรับชมกันได้ค่ะเราจะไปเกาะติดกันที่นั้นเหมือนกันค่ะในเรื่องของการถือศีลกินผักนะคะของสตูลบ้านเราค่ะทั้งหมดนี้คือข่าวที่ว่าดิฉันจะนำมาเล่าในช่วงเวลานี้ค่ะ หลังจากที่ว่าออกค้นหากันเป็นเวลาหลายวันแล้วก็พบศพพอขาเสือยางพาราจมน้ำแล้วนะคะจากกรณีที่ว่านายรอซาคุณเศษอายุ สี่สิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่สองร้อยหกสิบเก้าหมู่ที่สองตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะมีอาชีพหลักเป็นพ่อค้ารับซื้อเศษยางพาราก็ได้ถูกคลื่นซัดจมหายไปในทะเลขณะที่ว่าออกไปวางอวนหาปลาบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันนะคะในเขตพื้นที่บ้านบ่อเจ็ดลูกหมู่ที่หนึ่งตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะโดยถูกคลื่นซัดหายไปตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชาวบ้านช่วยกันออกตามหามาเป็นเวลาสามวันแล้วนะคะทางชายเรือเร็วประดาน้ำและก็พารามอเตอร์สำหรับความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่ว่าชาวบ้านกว่าสองร้อยคนค่ะได้ออกนะช่วยกันตามหาและก็ประสานงานในพื้นที่อื่นๆใกล้เคียงทางเกาะซาหร่ายเกาะบูโลนตะรุเตาก็ห้ากันทั้งหมดเนี่ยทางประดาน้ำเรือเร็วเรือประมงพารามอเตอร์ค่ะห้ากันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ายังไม่พบศพนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงบ่ายแก่ๆของวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมานะคะทางด้านร้อยตำรวจโทชนัชชัยวงศรีวิจิตรร้อยเวรสภ.ละงูจังหวัดสตูลค่ะก็ได้รับแจ้งว่า มีคนพบศพดังกล่าวแล้วที่บริเวณระหว่างเกาะซาหร่ายกับเกาะแก้วนะคะในเขตพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลเกาะซาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งก็ห่างจากชายหาดบ้านบอยเจ็ดลูกจุดเกิดเหตุก็ประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรนะคะและชาวบ้านก็นำศพขึ้นบริเวณที่อ่าวนุนหมู่ที่สี่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะต่อมานะคะทางด้านร้อยตำรวจโทชนัชชัยก็ได้ไปชนะสูตรศพและก็มอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีศาสนาต่อไปค่ะนี่แหละก็เป็นข่าวที่ว่านะคะหลายคนก็คอยติดตามกันมาหลายวันแล้ววะเนาะว่าได้ค้นหาพบศพเจอแล้วมาค่ะสำหรับนายรอซาคุณเศษเทวาโยที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ค่ะก็สามารถที่จะติดตามเหตุการณ์ข่าวสารความเคลื่อนไหวของเรากันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวคนหายคนตายในเรื่องของเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นทางข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะก็พบศพแล้วนะคะสำหรับนายรอซาคุณเศษค่ะเทวโยอำเภอละงูเทวหายไปไล่วันแล้วเนื่องจากว่าได้ออกไปหาปลานะคะแถวแถวริมทะเลค่ะแล้วก็โทคลื่นสัตว์ออกนอกฟังไปนะคะก็พบศพแล้วแล้วก็ญาติก็นำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปแล้วนะคะนั่นแหละค่ะถือว่าอยากจะติดตามข่าวสารนะก็สามารถที่จะเข้าไปแหล่ได้นะคะทางช่องของเราค่ะนะคะรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะติดตามนะก็ติดเหตุการณ์ต่างๆมาหลายฝั่งกันนะคะแล้วก็เรื่องต่อไปค่ะนี่เป็นเรื่องของการปลูกผักบริเวณข้างๆบ้านใครที่ว่ามีพื้นที่ว่างๆหน้าบ้านข้างบ้านก็ดีนะคะก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนั้นค่ะปลูกพืชปลูกผักกินเองได้แล้วที่สำคัญก็คือว่าปลอดสารพิษนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลกค่ะความแปลกในการปลูกพริกใช้ปุ๋ยไม่ใช่ว่าใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยน้ำชีวภาพแต่อย่างใดค่ะอันนี้เขาใช้เปลือกไข่ไก่ค่ะทำเป็นปุ๋ยนะคะ อ่างงกันแล้วใช่ไหมคะติดตามข่าวนี้ค่ะว่าเขาทำกันพันเพล มาถึงในเรื่องของภูมิปัญญานะคะในเรื่องของการปลูกพืชปลูกผักค่ะนี่ก็เหมือนกันนะคะการปลูกพริกใช้เปลือกไข่แทนปุ๋ยค่ะอย่าเพิ่งส่งไซมาฟังข่าวนี้กันแหละนะคะเราไปแลกข้องแปลกันแล้วค่ะทีมงานสตูลแชนแนลก็เดินทางไปที่บ้านของนายอำดันแก้วสลัมตั้งอยู่เลขที่ห้าสิบเอ็ดหมู่ที่สองตำบลเกตรีอำเภอเมืองสตูลนะคะไปถึงก็พบกับเจ้าของบ้านค่ะนั่งยิ้มล้ออยู่ทีเดียวนะคะหน้าบ้านตอนแรกก็ไม่มีอะไรทีมงานก็เข้าไปคุยเรื่อยนะคะตามภาษาคนที่ว่าอยากรู้อยากเห็นนะคะก็ได้เห็นจริงๆค่ะเห็นตอนพริกหรือว่าตอนหลีปลีบ้านเรานะคะแกปลูกไว้ในกระสอบแต่ที่แปลกว่านั้นเลยก็คือว่าภายในกระสอบนั้นเต็มไปด้วยเปลือกไข่ค่ะแล้วก็นะคะ ถามเลยค่ะว่าเทคนิคอะไรนะคะถึงต้องใส่เปลือกไข่ในต้นพริกด้วยนะคะบางอำดันก็บอกกับทีมงานว่าแกนั้นปลูกต้นพริกไว้กินเองในครัวเรือนในพื้นที่ข้างบ้านนะคะ เพราะว่าเวลาว่างๆก็ห้าพันพริกมาปลูกค่ะนะคะก็เป็นพันธุ์พริกสวนที่ว่าปลูกกันทั่วๆไปนะคะบางเขาบอกว่าปลูกไว้ประมาณสามสิบต้นค่ะแรกๆมันก็ไม่งามใส่ปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ยังไม่สวยนะคะไม่รู้ไว้ทำพลือแล้วค่ะก็เลยไปถามล้านชายที่ว่าอยู่แค่แค่บ้านนะคะว่าจะทำพันธุ์พืชได้มั่งค่ะนะคะล้านก็บอกว่าลองเอาเปลือกไข่ไปใส่เล่เพื่อว่ามันจะได้ผลนะคะ ก็ไม่เคยเห็นว่าใครทำพันนีนะคะแต่ล้านเบาก็บอกว่าได้ผลแน่ๆค่ะผมรับรองนั่นเขาว่าพันนันนะคะก็เลยนะคะใช้เปลือกไข่ค่ะเอาไปใส่เทคุณตอนพริกซะเลยนะคะแล้วก็เริ่มสังเกตแลค่ะตอนพริกที่ว่าปลูกไว้นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะจากที่ว่าตอนเลี้ยงก็เริ่มที่จะเคี้ยวขึ้นตามลำดับนะคะแล้วก็พ้นก็ออกดอกตามที่ว่าจริงๆค่ะนะคะก็เลยเก็บเปลือกไข่ที่ว่าไม่เอาแล้วนะคะมาใส่เป็นปุ๋ยกับต้นพริกแทนปุ๋ยธรรมชาตินะเพราะว่ามันได้ผลจริงๆนะคะ เราเห็นพริกของแกแล้วนะคะก็นึกถึงแหนมไส้กรอกขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าพริกของแกนั้นไม่ว่าจะเป็นพริกแดงหรือว่าพริกเขียวค่ะออกมางอกงามแล้วก็อวบน่ากินนะคะนี่ถ้าเกิดว่านะคะเก็บมาเคี่ยวหรือว่ากินนะคะก็คงจะกรอบน่าแหล่เลยทีเดียวค่ะนะคะแต่ว่าต้องแพทย์อย่างแน่นอนเพราะว่าแรงถึงเรื่องของพริกนะคะนี่แหละบางครั้งเทคนิคต่างๆนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องอิงวิชาการเสมอไปค่ะการที่ว่านำเปลือกไข่มาใส่ในตอนพริกบางอำดันไม่รู้โดยซ้ำว่าในไข่นั้นนะคะมีสารอะไรบ้างแต่ว่าทดลองแล้วก็เห็นว่าได้ผลค่ะเพราะว่าตอนพริกของแกนั้นแหล่แล้วนะคะจากถือว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไรค่ะตอนนี้ก็สวยค่ะแล้วก็ลูกก็ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะเทใบไม่สวยนะมันเพราะว่าเพิ่งจะฟื้นค่ะ แต่ละต้นนั้นนะคะโคนจะเต็มไปด้วยเปลือกไข่แล้วต้นเถว่าไส้แรกๆนั้นก็งามจริงๆนะคะบ้านใครเถว่าทำกับข้าวด้วยไข่ค่ะก็อย่าเอาเปลือกไข่ไปทิ้งลองมาใส่ที่ต้นพริกแหล่นะคะของพนีเธอก็ว่าไม่รองก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้บอกนะคะว่าการที่ว่าเอาเปลือกไข่ไปทำเป็นปุ๋ยนั้นนะคะจะมีสารอะไรจากเปลือกไข่แล้วก็ทำไมถึงทำให้ต้นพริกนั้นมีความสวยแล้วก็ลูกออกดอกนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ว่าแหล่ข้าวดีแล้วอยากจะทำแล้วว่าได้ผลไม้ก็ไม่ใช่ว่าเสียหายอะไรนะคะถ้าว่ามีเปลือกไข่ค่ะถือว่าไม่ใช้แล้วนะคะก็ลองเอาไปขย้ำขย้ำนะคะบีบีแล้วก็ไปโรยแหล่ค่ะตามตอนของต้นพริกแล้วก็แหล่การเปลี่ยนแปลงว่าเปลี่ยนแปลงพันธุ์พืชมั่งนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ว่าเราไปพบข้องแปลกค่ะก็แล้วมานำเสนอกันตรงนี้นะคะในเรื่องของการปลูกพริกแล้วก็ใช้เปลือกไข่แทนปุ๋ยนะคะเอาละค่ะไปในเรื่องต่อไปดีว่านะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะโยที่ตำบลเกตรีนะคะ อื้อหือ ขนมบูงาบูดาของโปรดเลยนะคะแต่ว่าเวลากินอยู่ในปากกันอย่าแรงนะเดี๋ยวมันจะผ่อนออกมานะคะ <laughs> นี่คือขนมบูงาบูดาค่ะในช่วงของก่อนรายานี้ก็มีการสร้างทำกันโอ้โหมากมายเลยทีเดียวเรียกได้ว่ายอดพุงเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลกค่ะกลุ่มแม่บ้านสตรีเทเกตรีนะคะเขารวมกลุ่มกันทำขนมบูงาบูงาบูงาบูดานะคะในช่วงของเทวาจะถึงรายาเร็วๆนี้ค่ะ ในช่วงของก่อนถึงเทศกาลฮารีรายอนะคะก็มีการเทวาสั่งทำขนมกันโดยทั่วไปค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นคือขนมบูงาบูดะค่ะยอดสั่งผงรับฮารีรายอนะคะ ถ้าว่าแรงถึงเรื่องของขนมเทวาขึ้นชื่อของจังหวัดสตูลบูงาบูดะก็คงจะเป็นคำตอบแรกๆที่ว่าหลายคนนึกถึงนะคะเพราะว่าเป็นขนมเทวาชายต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเทวามาเยือนสตูลโดยเฉพาะเทศบาลเกตรีค่ะมีกลุ่มส่งเสริมอาชีพสตรีเกตรีนะคะได้รวมตัวกันขึ้นมาได้ตั้งชื่อกลุ่มว่ากลุ่มทำขนมบูงาบูดะค่ะทีมงานสตูลแชนแนลนะคะลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองหมู่ที่สามตำบลเกตรีอำเภอเมืองสตูลค่ะซึ่งก็มีกะฮาวากองพลวานะคะซึ่งก็เป็นหัวหน้ากลุ่มกำลังขมักเขม้นทำขนมบูงาบูดะรวมกับลูกน้องนะคะเรื่องราวของการทำขนมบูงาบูดะของกลุ่มส่งเสริมอาชีพสตรีเกตรีเราก็ได้นำเสนอไปแล้วค่ะแต่ว่าประเด็นที่ว่าเราอยากจะทราบเพิ่มเติมนั่นคือในช่วงของก่อนเทศกาลฮารีรายอค่ะยอดสั่งซื้อจากลูกค้านั้นเป็นพันพือกันบ้างนะคะ แล้วก็จากผลกระทบของราคานะคะที่ว่าเพิ่มขึ้นค่ะมีผลใหม่นะคะกะฮาว่าแกก็บอกว่าต้นกับลูกน้องก็ยังคงทำขนมบุงาบูดาตามปกติค่ะก่อนหน้านี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปถือว่าส่งค้าไปยังพื้นที่ของสตูลแล้วก็ตั้งจังหวัดอยู่แล้วนะคะซึ่งขนมบุงาบูดานี่ก็ระดับสี่ดาวค่ะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศเท่านั้นนะคะยอดสั่งซื้อช่วงเทศกาลนะคะรีรายอนี้ก็จะเยอะมากกว่าปกติค่ะเพราะว่าจะมีลูกค้าสั่งเยอะบวกกับเทวาแกทำส่งปกติอยู่แล้วนะคะก็ต้องเร่งผลิตมากขึ้นค่ะเพื่อที่จะให้ทันในช่วงของเทศกาลฮารีรายอนะคะเรียกว่าอาทิตย์นึงจะหยุดทำแค่วันเดียวค่ะ ก็มีการบรรจุลงในกล่องนะคะขายสามกล่องร้อยบาทค่ะยอดขายก็ประมาณวันละ หนึ่งพัน กล่องต่อเดือนนะคะ และก็มีออเดอร์จากตรังสงขลาหาดใหญ่ค่ะอีก สามพัน กล่องรวมถือว่าต้องทำส่งทั้งในแล้วก็ตั้งจังหวัดไม่ต่ำกว่า สี่พัน กล่องนะคะโดยเฉพาะเทตรังค่ะมียอดสั่งเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมี ทรายเป็นสีค่ะมีสีชมพูสีเขียวสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะซึ่งก็เป็นสีที่ว่าได้จากธรรมชาติล้วนๆค่ะอย่างเช่นว่าสีชมพูก็จากดอกเฟืองฟ้าสีเขียวแน่นอนว่าจะต้องได้จากใบเตยนะคะสีขาวก็คือมะพร้าวธรรมชาติค่ะแล้วก็สีน้ำเงินอมม่วงก็คือสีจากดอกอัญชันนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของราคาค่ะก็ยังคงขายในราคาที่ว่าเท่าเดิมนะคะยังไม่ได้ขึ้นราคาแต่อย่างใดวัตถุดิบก็สะอาดปลอดภัยลูกค้าก็เลยไว้ใจแล้วก็สั่งซื้ออยู่ตลอดนะคะตอนนี้ก็บรรจุใส่ถุงบางค่ะตามความต้องการของลูกค้านะคะขนมบุงาบุดะจากกลุ่มส่งเสริมอาชีพสตรีเกตรีก็มีจำหน่ายที่ห้างด้วยค่ะห้างเทสโก้โลตัสยันซื้อก็สามารถที่จะหาซื้อได้ทุกวันนะคะนี่แหละของดีก็มีอยู่แล้วค่ะก็ต้องปรับปรุงพัฒนากันต่อไปเพื่อที่จะเป็นของดีของเด่นของคนสตูลต่อไปนะคะกะฮาวาก็บอกว่าในช่วงรายานี้ก็มียอดเพิ่มสูงขึ้นว่าปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็ต้องเร่งทำให้ลูกให้ลูกค้าทันค่ะ ขนมของตนจะต่างจากขนมบุงาบุดะเทเอิญนะคะเพราะว่าจะต้องย่างไหลความชื้นให้แห้งทั้งไส้แล้วก็แป้งค่ะขนมจึงอยู่ได้นานถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะแกบอกว่ากินขนมของแกต้องเคี้ยวนานๆอย่าแคบกินค่ะเพราะว่าจะได้รับรู้ถึงความหอมของไส้มะพร้าวนะคะเราก็ลองทำตามแหละได้ผลจริงๆค่ะนะคะมีความอร่อยแล้วก็ความหอมของไส้มะพร้าวจริงๆค่ะใครที่ว่าอยากจะลิ้มลองรสชาติของขนมบุงาบุดะก็สามารถที่จะสั่งได้ค่ะเทกลุ่มส่งเสริมอาชีพสตรีเกตรีนะคะ ค่ะขนมรายานั้นก็ต้องบอกว่ามีมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นขนมพิมพ์หรือว่านุ่มกระเป็ดขนมไข่หรือว่าขนมบูลูนะคะหรือว่าขนมซอสค่ะที่ว่าก็ทำขนมเทียนก็ตามแต่ขนมตำก็ตามแต่ค่ะนี่ก็คือขนมบุงาบูดะที่ว่าเราได้นำเสนอนะคะทีนี้เขามีวิธีการเทวานะคะเนื้อว่าไข่นั่นคือการเทวานะคะชายทำกรรมวิธีเทวาลาวไปค่ะเพื่อที่จะเก็บเอาไว้ได้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะคะสามารถที่จะเสิร์ฟเป็นของฝากได้ด้วยค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เทศกาลก็มีขายกันเป็นประจำอยู่แล้วแทบจะทุกวันโดยเฉพาะใครเทวานะคะผ่านไปผ่านมาก็แวะเสิร์ฟได้ค่ะเทห้างเทสโก้โลตัสนะคะตรงนั้นก็เป็นสินค้าโอท็อปของพื้นที่ต่างๆก็สามารถที่จะอุดหนุนได้ค่ะขนมบุงาบุดะนะคะอร่อยที่สำคัญถือว่าเป็นซี่ซี่นั้นไม่ใช่ว่าใช้ซี่ถือว่าทำมาจากสารเคมีให้เป็นอันตรายค่ะนะคะซี่นั้นเป็นซี่จากธรรมชาตินะคะแล้วก็กลิ่นนี่หอมค่ะนะคะอย่างที่บอกเสิร์ฟห้าเสิร์ฟกินเสิร์ฟฝากได้เลยนั่นคือเรื่องราวของขนมบุงาบุดะเทเกตรีนะคะไปที่เรื่องต่อไปค่ะไปเทบรรยากาศของประเพณีถือศีลกินเจนะคะเทศตูลบ้านเราค่ะจัดกันใหญ่นะคะเท บริเวณศาลเจ้าโป้เจ๊เก้งหรือว่าเทโรงอ้ำนั่นเองค่ะนอกจากว่าเป็นพื้นที่ที่ว่าจำหน่ายอาหารเจนะคะหลากหลายแล้วไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานอาหารข้าวนะคะก็จะมีในเรื่องของการทำพิธีกรรมกันด้วยค่ะเราจะพาทุกท่านไปชมพิธีกรรมนะคะการปีนบันไดมีดค่ะ ในช่วงของการถือศีลกินเจนะคะของจังหวัดสตูลก็จะมีกิจกรรมค่ะแล้วก็ในเรื่องราวของนะคะกิจกรรมดังกล่าวนั้นก็มีในเรื่องของมาส่งปีนบันไดมีดกินเจด้วยนะคะเราจะพาทุกท่านไปเรียบรรยากาศประเพณีถือศีลกินเจของจังหวัดสตูลกันค่ะ เทบริเวณนาซ่านจาโป้เจเก้งหรือว่าโรงอ้ำนะคะอำเภอเมืองสตูลค่ะก็มีบรรดาลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนถือว่ามาถือศีลกินเจมารวม พิธีนะคะแล้วก็รวมกันชมการแสดงอภินิหารของบรรดารางทรงด้วยการปีนบันไดมีนค่ะกว่าห้าร้อยคนนะคะซึ่งนอกจากผู้ที่มากินเจพร้อมใจกันสวมชุดขาวแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่ว่าเข้ามาชมการแสดงอภินิหารของมาส่งด้วยความตื่นเต้นด้วยความศรัทธานะคะซึ่งการปีนบันไดครั้งนี้ค่ะสูงสิบสี่เมตรนะคะหรือว่าประมาณตึกสามชั้นนั่นเองค่ะมีใบมีดทั้งหมดสามสิบหกแลมนะคะซึ่งมาส่งแต่ละคนสามารถปีนขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยทุกคนท่ามกลางความตื่นเต้นตื่นตานะคะและก็ความศรัทธาและก็ความหวาดเสียวของนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่ว่าเข้าร่วมงานนะคะ กิจกรรมตลอดทั้งเก้าวันของประเพณีถือศีลกินผักหรือว่ากินเจนะคะก็จะมีพิธีกรรมต่างๆหลายกิจกรรมด้วยกันค่ะเพื่อที่จะให้ผู้ที่ว่าเข้ารวมประเพณีได้เข้ารวมนะคะอย่างเช่นว่าพิธีบูชาพระในวันแรกของพิธีจะมีการบูชาพระด้วยเครื่องเส้นต่างๆที่ศาลเจ้าแล้วก็ตามบ้านของผู้ที่ว่ากินผักนะคะเมื่อว่ากินผักได้ครบสามวันก็ถือว่าผู้นั้นสะอาดบริสุทธิ์ค่ะพิธีโคกุ้นแล้วก็พิธีการเลี้ยงทหารซึ่งก็จะทำพิธีในวันที่สามวันที่หกแล้วก็วันที่เก้าพิธีเลี่ยมเก้งนะคะก็เป็นการสวดมนต์ตั้งแต่กิวอองไตตี้เข้าประทับเทซ่านเจ้านะคะ พิธีอัญเชิญเทวดาผู้เทวากำหนดเวลาเกิดเวลาตายพิธีอาบน้ำมันปีนบันไดมีดค่ะที่เราเอามาฝากวันนี้ก็คือพิธีลุยไฟพิธีสะเดาะเคราะห์และก็การส่งพระนะคะซึ่งก็เป็นการเชิญเจ้ามาประทับในร่างของมาส่ง แล้วก็การแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการทรมานร่างกายในรูปแบบต่างๆเพื่อที่จะรับทุกแทนผู้เทวาถือศีลกินผักเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะส่วนกิจกรรมที่ว่าสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจจากนักท่องเที่ยวแล้วก็คนทั่วไปก็คือว่าพิธีแห่พระรอบเมืองของศาลเจ้าต่างๆและก็พิธีส่งพระในคืนสุดท้ายของประเพณีถือศีลกินผักกิจกรรมสำคัญสำคัญเราก็จะนำมาฝากกันอย่างต่อเนื่องเทนีสตูลชาแนลค่ะ นั่นก็เป็นพิธีกรรมค่ะของประเพณีถือศีลกินเจนะคะถึงแม้ว่าสตูลบ้านเรานั้นนะคะมีอิสลาม แปดสิบว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในเรื่องของประเพณีนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดค่ะเราก็จะต้องนำเสนอกันตรงนี้เพราะว่าไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรนะคะเราก็อยู่กันเหมือนพี่น้องค่ะสมานฉันท์กันนะคะแล้วก็ในเรื่องของพิธีกรรมเทวาจัดนะคะบริเวณแถวๆนาโรงเจหรือว่าศาลเจ้าโป้เจเก้งค่ะเราก็ได้แก็บไม้ทันได้รับชมกันนั่นก็คือในเรื่องของการปีนบันไดมีดนะคะและก็มีประเพณีอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นประเพณีในเรื่องของการทำพิธีกรรมลุยไฟค่ะแล้วก็มีการส่งเจ้ากันด้วยนะคะในคืนวันสุดท้ายก็คือสิบสี่ตุลาคมค่ะเทบริเวณท่าเรือตำมะลังนะคะก็ต้องได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องกันอยู่แล้วค่ะแม้กระทั่งว่าในเรื่องของอาหารการกินนะคะอาหารข้าวบะจางก็เสนอไปแล้วค่ะขนมต่างๆเทวา ขายกันเฉพาะในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจเราก็เสนอไปแล้วตั้งหลากหลายนะคะแล้วก็เรื่องราวของพิธีกรรมต่างๆด้วยเช่นกันค่ะเอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้นะคะขออนุญาตเบรกสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะ
สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท ไอ พี เอ็ม ที วี จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริงที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนลกระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่นหลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเราเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนล สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูลแชนแนลทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้านข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรมข่าวสังคมข่าวประชาสัมพันธ์และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูลติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ที วี จานส้มช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้าน ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวในสตูลแชนแนล
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย